ก็สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักทุกคนแล้วก็สวัสดีผู้ปกครองที่น่ารักทุกคนนะครับวันนี้ก็กลับมาพบกับคลิป สัปดาห์นี้ก็จะเป็นการทบทวนนะครับในเรื่องเนื้อหาวิชาที่เราจะสอบ ครั้งที่สามนะครับในวันที่หนึ่งเนี่ยสัปดาห์หน้านี้นะครับ วันนี้ก็จะ เกี่ยวกับบทที่สิบนะครับบทที่สิบข้อสอบจะออก มาสามสิบข้อนะครับออกบทที่สิบกับบทที่สิบเอ็ดนะครับ บทที่สิบเอ็ดบทที่สิบก็คือในเรื่องของ ความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งแวดล้อมกับสุขภาพนะครับ สิ่งแวดล้อมกับสุขภาพ ใครที่เรียนอยู่ออนไลน์ที่บ้านนะครับนักเรียนก็เตรียมหนังสือขึ้นมาเปิดไปบทที่สิบนะครับหน้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดนะครับดูตามกันพร้อมกันได้เลยนะครับ บทนี้จะพูดถึงในเรื่องหัวข้อหลักๆเลยก็คือความสำคัญของสิ่งแวดล้อมอ่าอันดับแรกเลยเราต้องแยกก่อนว่าสิ่งแวดล้อมเนี่ย สิ่งแวดล้อมนี่คืออะไรอ่าความหมายของสิ่งแวดล้อมสั้นๆเลยก็คือ ก็คือสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเรานะครับไม่ว่าจะเป็นเอ่ออะไรครับ เอ่อโต๊ะถ้าเป็นที่โรงเรียนนะครับก็จะเป็นโต๊ะเป็นอาคารเรียนต่างๆเนี่ยเนี่ยก็คือสิ่งแวดล้อมแต่เราต้องแยกให้ออกว่าสิ่งแวดล้อมเนี่ยมีอยู่ อ่าสองประเภทเลยหลักๆนะครับมีอยู่สองประเภทหลักๆเลย มีอยู่สองประเภทหลักๆ เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่งอ่ามีอยู่สองประเภทหลักๆเลยนะครับก็คือ สิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นอ่าสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นอ่าแล้วนักเรียนลองนึกคิดอ่าลองคิดดูสิครับว่า สิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นมีอะไร บ้างมีอะไรบ้าง อ่าอย่างเช่นยกตัวอย่างง่ายๆอาคารเรียนอ่าอาคารเรียนโต๊ะ ตึกตึกตึกถนน อ่าถนนที่เราเนี่ยวิ่งกลับมาไปมาไปมาโรงเรียนทุกวันกลับบ้านถนน อาคารห้างสรรพสินค้าต่างๆอ่าที่เราไปเซเว่นพวกอะไรตรงเนี้ยอ่านี่คือสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นนี่ก็เป็นสิ่งแวดล้อมอ่าอยู่ใน อยู่ในหัวข้อแรกก็คือสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นต่อไปหัวข้อที่สองก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติอืม นักเรียนลองนึกซิว่าเอ๊ะอะไรนะสิ่งที่แวดล้อมสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติเอ่อ ยกตัวอย่างง่ายๆคืออ่าแม่น้ำนักเรียนสังเกตแม่น้ำแม่น้ำทะเล อ่าทะเลที่เราไปเที่ยวทะเลกันเนี่ยมันเกิดขึ้นเองโดยตามธรรมชาตินะครับอ่าภูเขาใครเคยไปภูเขาใครเคยไป เอ่อไปท่องเที่ยวตามเทศกาลต่างๆไป ภูทับเบิกอ่าภูทับเบิกอยู่ที่จังหวัดอะไรครับเพชรบูรณ์ สวนผึ้งอ่าอย่างนี้สวนผึ้งก็จะมีภูเขามีธรรมชาติต่างๆแล้วก็อุทยานแห่งชาติที่ไป ที่คนชอบไปบ่อยที่สุดก็คือที่ไหนครับ อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่อ่าเขาใหญ่ก็จะมีลานกลางเต็นท์ ธรรมชาติจะมีกวางมีอะไรเดินมาตอนค่ำกลางคืนเดินหากินเนี่ยคือแบบไปสัมผัสกับธรรมชาติ ในสิ่งที่แบบเพราะว่าทุกวันนี้การท่องเที่ยวเนี่ยคนเราชอบจะไปเที่ยวตามธรรมชาติต่างๆเพื่อ ได้สูดอากาศบริสุทธิ์ได้แบบเจอพบเจอธรรมชาติที่สร้างขึ้นมามีภูเขามีต้นไม้มีป่ามีไปดูสัตว์มีลำธารไปแช่น้ำตามลำธารไปนอนพักผ่อนช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์นะครับนี่คือธรรมชาติทุกวันนี้คนจะหันกลับไปอยู่กับธรรมชาติแล้ว ไปเที่ยวท่องเที่ยวเป็นธรรมชาติมากขึ้นอ่า โอเคนะครับอ่าเรียนดูหน้าต่อไป อ่าทีนี้สิ่งแวดล้อมที่เป็นปัญหาก็คืออ่าข้อที่สองนะครับหน้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดอ่าปัญหาสิ่งแวดล้อมที่มันส่งผลกระทบยังไงต่อสุขภาพอ่าอย่างเช่นสมมุติเราอาศัยอยู่ในกรุงเทพอ่าอาศัยอยู่ในเมืองหลวงกรุงเทพเนี่ย สิ่งที่มันมีปัญหากับสุขภาพของเรามากที่สุดก็คืออะไรครับปัญหาอะไร ปัญหาฝุ่นอ่าฝุ่น พี เอ็ม เห็นไหมฝุ่น พี เอ็ม ก็ยังไม่หมดนะครับก็ยังไม่หมดยังไม่สาบสูญนะครับแต่ช่วงนี้ก็คือข่าวอะไรที่ดังที่สุดตอนนี้อ่าข่าวในเรื่องของโรคระบาดโรคระบาดโรคระบาดโรคโควิดมันเข้ามาก่อนแต่ฝุ่นก็ยังอยู่นะครับบนชั้นบรรยากาศเนี่ยเอ่อเพราะฉะนั้นฝุ่นก็ยังมีอยู่ฝุ่น พี เอ็ม ต่างๆเนี่ยอ่าก็ยังมีอยู่ในชั้นบรรยากาศเพราะอะไรครับเพราะอะไรเพราะปัญหาเนี่ยแหละครับปัญหาสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นมาเนี่ยมันทำให้ส่งผลเสียต่อสุขภาพอ่าต่อสุขภาพยังไงเอ่ยเพราะอะไรครับเพราะคนเราต้องการอะไร อาการต้องการอากาศเลยครับอากาศ ออกซิเจนอากาศออกซิเจนในการเพื่อที่เราจะสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้อากาศออกซิเจนนะครับอ่าเราสูดเข้าสูดออกทุกวันเนี่ยนี่คือระบบหายใจเนี่ยสำคัญมากเลยเป็นหัวใจหลักเลยนะครับของร่างกายของระบบต่างๆของร่างกายของเราเนี่ยหัวใจหลักเป็นหัวใจหลักของเลยของร่างกายเลยก็คือระบบหายใจเนี่ยระบบหายใจเนี่ยเราสูดอากาศเข้าไปทุกวันทุกวันเนี่ยเราหายใจทุกวันทุกวันเนี่ยเพราะฉะนั้นเราสูดอะไรเข้าไปมั่ง การทำงานของปอดเนี่ยเห็นไหมมันเกี่ยวข้องกับเนี่ยโรคโควิดเนี่ยมันเกี่ยวกับระบบหายใจเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญมากเลยคือหัวใจหลักของร่างกายเลยเพราะฉะนั้นเราต้องรู้เราต้อง ดูแลรักษาระบบหายใจให้ดีที่สุดให้แข็งแรงให้แข็งแรงสุดอ่าเราจะทำไงอะครับเราจะทำไง เราจะช่วยช่วยยังไงเราจะออกเราจะทำไงให้ระบบหายใจเราแข็งแรงตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเราต้องหาสถานที่ต่างๆออกกำลังกายหลักๆเลยหาสวนหย่อมหาสถานที่วิ่งต่างๆที่เกี่ยวกับสวนสุขภาพต่างๆเพื่อที่เราจะได้ออกกำลังกาย แต่ถ้าเราไม่กล้าไปเราก็อาจจะอยู่บ้านมีเครื่องปั่น อ่าเครื่องปั่นเครื่องวิ่งอะไรแล้วแต่ลู่วิ่งต่างๆเนี่ยเราก็สามารถออกกำลังกายที่บ้านได้อ่าเพราะฉะนั้นสำคัญมากนะครับในระบบหายใจอ่าปัญหาหลักของสุขภาพก็คืออากาศอากาศเป็นพิษอ่าพูดไปแล้วเมื่อกี้อากาศเป็นพิษส่งผลเสียต่ออ่าระบบทางเดินหายใจปัญหาน้ำเน่าเสียต่างๆเพราะฉะนั้นนักเรียนสังเกตว่าในกรุงเทพเราเนี่ย ในกรุงเทพเราก็จะจะไม่ค่อยมีโรงงานมีอาจจะมีขนาดเล็กแต่โรงงานก็จะอยู่ไปอยู่ในโซนที่แบบจังหวัดที่แบบเออเขาจะจัดให้เลยจัดให้ไปอยู่โซนโซนโรงงานเลยอย่างเช่นสมมติจังหวัดสมุทรสาครเอ่อจังหวัดสมุทรปราการเงี้ยอ่าก็จะเป็นแหล่งโรงงานก็โรงงานก็จะไปรวมอยู่ในอุตสาหกรรมแยกออกมาต่างหากห้ามห้ามสร้างโรงงานก็จะมีกฎหมายเลยห้ามสร้างโรงงานอยู่ในพื้นที่ชุมชนต่างๆเนี่ยเพราะจะส่งผลกระทบต่ออ่าสิ่งแวดล้อมสิ่งแวดล้อมอ่านักเรียนเข้าใจนะครับอ่าโอเค อ่ามาดูด้านล่างก็จะเป็นผลของการมีสุขภาพที่ดีและไม่ดีอ่า อันนี้ก็จะเป็นอ่าผลของการที่มีสุขภาพที่ดีมีอะไรบ้างร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์อ่า เกิดโรคภัยไข้เจ็บได้ยากนะครับได้ยากอ่าสุขภาพจิตดีมีความสุขไม่เครียดสามารถควบคุมอารมณ์ได้ อ่ามีสมาธิในการทำงาน กิจกรรมทำกิจกรรมต่างๆในชีวิตประจำวันได้ดีนี่คือข้อดีอ่าข้อดีข้อไม่ดีมีอะไรบ้าง อ่าร่างกายอ่อนแอเกิดโรคภัยไข้เจ็บอ่าจิตใจ มีความวิตกกังวลไม่มีความสุขอ่าเกิดอารมณ์และความเครียดง่ายเห็นไหม ขาดสมาธิในการทำงานทำกิจกรรมต่างๆในชีวิตประจำวันไม่คล่องแคล่วว่องไวเสียค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาล ถ้าสุขภาพไม่ดีก็อาจจะทำให้เราหยุดการเรียนเห็นไหมหยุดการเรียนทำให้เรียนไม่ทันเพื่อนนี่คือข้อเสียนะครับข้อเสียของการที่เรามีสุขภาพที่ไม่ดีนะโอเคนะครับ อ่าหน้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้านะครับก็จะเป็นกิจกรรมที่หนึ่งนะครับอ่าเขาก็จะมีภาพภาพมาให้นักเรียนให้เรียนวิเคราะห์ดูภาพภาพที่หนึ่งอ่าเรียนดูภาพที่หนึ่งนะครับอ่าภาพที่หนึ่งก็จะเป็นอะไรครับแม่น้ำก็จะมีขยะข้างบนฟ้าก็จะมีโรงงานมีควันมีเอ่อควันควันของเอ่อโรงงานเห็นไหมครับพ่นไปบนบรรยากาศของอากาศของบนฟ้านะครับ อ่าภาพที่สองก็จะเป็นอะไรครับแม่น้ำใสมีถังขยะอ่ามีคนมีครอบครัวเอาถังขยะแยกต่างหากเนี่ยแยกการแยกขยะสำคัญมากเลยนะครับการแยกขยะอ่าทุกวันนี้กทมเนี่ยก็รณรงค์สถานที่ราชการต่างๆก็จะมีอย่างสมมุติโรงเรียนของเรานะครับก็จะมีถังขยะแยกแยกเป็นสามขยะเปียกขยะแห้งขยะรีไซเคิลอ่าให้เราได้ใส่ เอ่อกทมก็จะแยกเป็นสีเป็นสีนะครับเป็นสีอ่าสีเหลืองใส่อะไรสีแดงใส่อะไรสีเขียวใส่อะไรก็จะแยกก็จะเขียนไว้เพราะฉะนั้นเอ่อเราก็ปฏิบัติตามตามขั้นตอนต่างๆการแยกขยะหรือเราอาจจะแยกที่บ้านก็ได้แยกที่บ้านขวดพลาสติกขวดอะไรเราก็แยกไว้ต่างหากอาอาหารที่เป็นเศษอาหารเราก็จะใส่ถุงใส่ถุงแล้วก็มัดมัดให้มันมิดชิดอ่าไม่ใช่ไปเทใส่ถังขยะเทแล้วก็มันจะเน่าเสียอ่าตรงนี้นะครับอ่าให้นักเรียนทำกิจกรรมที่หนึ่งอ่าลองทำดูนะครับอ่ากิจกรรมที่หนึ่งอ่าหน้าหนึ่งเจ็ดเก้าอ่าหนึ่งเจ็ดเก้านะครับ อ่าข้อที่หนึ่งแล้วก็ตอบคำถาม หนึ่งจุดหนึ่ง สิ่งแวดล้อมตามธรรมชาติได้แก่อะไรนักเรียนก็ตอบง่ายๆครับไม่ยากอาจจะตอบอะไรครับต้นไม้เอ่อน้ำอากาศเนี่ยง่ายๆสั้นๆสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นได้แก่อะไรครับอาคารบ้านเรือนถนนอ่ารถยนต์อ่าต่างๆ หนึ่งจุดสอง ภาพที่สองนะครับเขาถามว่าสิ่งแวดล้อมที่ สิ่งแวดล้อมตามธรรมชาติได้แก่อ่าก็จะถามในเรื่องของสิ่งแวดล้อมมีอะไรบ้างเมื่อกี้ครูพูดเกริ่นไปแล้วว่าสิ่งแวดล้อมแบ่งออกเป็นสองชนิดสองประเภทหลักๆสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นอ่ากับสิ่งแวดล้อมที่ อะไรครับเอ่อเกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินั่นเลยก็ตอบได้เลยนะครับ หลังจากที่เรียนทำหน้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าเสร็จอ่านักเรียนเปิดหน้าต่อมาดูหน้าหนึ่งร้อยแปดสิบ หน้าหนึ่งร้อยแปดสิบ เห็นยังครับหน้าหนึ่งร้อยแปดสิบ ก็จะมีชิ้นงานให้นักเรียนคิดวิเคราะห์นะครับเกี่ยวกับข้อที่ หนึ่งจุดสี่ นะครับนักเรียน อ่าเขาถามว่าเขาถามว่านักเรียนวิเคราะห์ข้อดีและข้อเสียของสิ่งแวดล้อมจากภาพที่หนึ่งกับภาพที่สองได้อย่างไรอ่าแล้วก็สรุปลงมาภาพที่หนึ่งนะครับ เป็นภาพสิ่งแวดล้อมที่ดีหรือไม่ดีครับภาพที่หนึ่งอ่านักเรียนเปิดย้อนกลับไปดูเมื่อกี้ อ่าภาพที่หนึ่งเป็นสิ่งแวดล้อมที่ดีหรือไม่ดี นักเรียนก็ตอบไปสิ่งแวดล้อมที่ไม่ดีเพราะเพราะอะไรเอ่ยเกิดอะไรขึ้นจากภาพอ่าเกิดน้ำเน่าเสียมีควันอ่ามีควันดำเห็นไหมมีควันดำและขยะเน่าเสียทำให้ร่างกายส่งผลต่อสุขภาพก็คือทำให้ร่างกายอ่อนแอเกิดโรคได้ง่ายอ่าเกิดโรคได้ง่ายแค่นั้นเองครับไม่ยากอ่านี่ก็เขียนต่อมาด้านขวามือภาพที่สองเป็นสิ่งแวดล้อมที่ดีอ่าเพราะน้ำ สะอาด เพราะน้ำสะอาดเห็นไหมนะครับมีอากาศบริสุทธิ์อ่าการจัดเก็บขยะถูกต้องทำให้สุขภาพดีไม่เจ็บป่วยง่ายแค่นั้นเองอ่าทำตรงนี้ หน้าหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับข้อที่ หนึ่งจุดสี่ อ่าทำแค่นี้พอไม่ต้องเยอะ อ่าแล้วนักเรียนก็ดูหลังจากเสร็จตรงนี้เสร็จแล้วนักเรียนก็ดูข้อที่สาม ข้อที่สามหน้าหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดอ่าอันนี้ก็จะเป็นในหัวข้อในเรื่องของการจัดสิ่งแวดล้อมที่ถูกสุขลักษณะและเอื้อต่อสุขภาพนะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นทีนี้ในพูดถึงเรื่องของสิ่งแวดล้อมเนี่ยหลักๆเลยเราก็ต้องเริ่มจากที่ไหนก่อนครับ อ่าเริ่มจากที่บ้านก่อนนะครับอ่าเริ่มจากที่บ้านก่อนนักเรียนลองสำรวจซิว่าสิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบๆตัวเราที่อยู่รอบๆห้องหรืออยู่รอบๆอาบ้านเราเนี่ยเอ่อเป็นยังไงมั่งจัดเป็นระเบียบดีไหมอ่าเอาง่ายๆเลยที่นอนหมอนมุ้งที่เรานอนอยู่เป็นประจำเนี่ยอ่าพับเก็บไหมหลังจากที่เราตื่นนอนขึ้นมาเราพับเก็บผ้าห่มพับเก็บปลอกหมอนจัดหมอนให้มันอยู่ในสภาพเดิมเป็นประจำไหมถุงเท้า จัดตรงไหนเวลาเราเลิกเรียนหลังจากที่เราเลิกโรงเรียนไปเนี่ยเเราถอดเราเก็บไว้ตรงไหนเตรียมซักไว้ตรงไหนแยกอันไหนซักแล้วอันไหนยังไม่ได้ซัก ใส่ลงตะกร้าหนังสือแบบเรียนต่างๆวิชาต่างๆเราวางให้เป็นระบบระเบียบดีไหม เวลาเราจะจัดตารางเรียนมาแต่ละวันแต่ละวันเนี่ยเราจัดหนังสือจัดวิชาถูกต้องหรือไม่ไม่ใช่ไปกองรวมกันกองรวมกันแล้ว เวลาเช้าตื่นมาเราก็จัดไม่ทันแล้วไม่รู้หาหนังสือไม่รู้อยู่ไหนหนังสือหายมั่งอะไรมั่งหาไม่เจอ ก็เลยสรุปว่าเราก็เลยเอามาหมดเลยทีนี้อ่าเอามาหมดเลยเอามาทุกวิชาเลยก็จะทำให้เป็นไงครับหนักในเรื่องของการแบกกระเป๋ามาทั้งหมดทั้งวิชาเลยทุกวิชาทุกวันเลยอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้เราหนัก เอามาสะพายไหมดูคลิปวันนี้ คลิปที่กำลังดังที่สุดเลยตอนนี้ก็คือเด็กผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยสะพายกระเป๋าอ่ะน่าจะปหนึ่งหรือปสองนี่แหละสะพายกระเป๋าแล้วก็ล้มซ้ายล้มขวาเซซ้ายเซขวาล้มเลยครับหนักมากเลยกระเป๋ามาโรงเรียนเนี่ยน่าจะเอามาครบทุกวิชาเลยครับเอามาทุกวันเลยก็จะทำให้เราเนี่ยเสียการสมดุลเสียเสียเนี่ยหลังจะเสียหลังเนี่ยจะทำให้เรากระดูกสันหลังเนี่ยจะทำให้เราไม่เจริญเติบโตนะครับเท่าที่ควร อ่ะเขาก็จะมีหลักๆการจัดสิ่งแวดล้อมที่บ้านต้องทำไงหนึ่งอ่าจัดวางสิ่งของเครื่องใช้ภายในบ้านให้เป็นระเบียบเรียบร้อยอ่าโดยจัดเป็นหมวด อ่าสองเมื่อนำสิ่งของเครื่องใช้อ่าไปใช้แล้วทำความสะอาดให้เรียบร้อยเก็บเข้าที่อ่าลองดูซิว่าที่บ้านเราจัดเป็นยังไงเรียบร้อยหรือไม่สามเปิดประตูหน้าต่างให้แสงแดดเข้าถึงอ่าบ้านก็ต้องมีอากาศปลอดโปร่งเปิดประตูเปิดหน้าต่างให้ลมพัดโกกได้ ต่อมาเครื่องเครื่องนอนซักเครื่องนอนอ่าให้สะอาดและนำมาผึ่งแดดอยู่สม่ำเสมออ่าเช่นพวกมุ้งเอ่ ทุกวันนี้ไม่ทราบว่านักเรียนนอนมุ้งกันหรือยังหรือไม่อ่าถ้าเป็นสมัยก่อนก็จะเป็นมุ้งแต่ทุกวันนี้น่าจะ อ่าไม่ได้ส่วนมากน่าจะอยู่ห้องแอร์นะครับทุกวันนี้อ่าปัดกวาดถูพื้นดูแลความสะอาดห้องน้ำห้องส้วมให้สะอาดอยู่สม่ำเสมอเช็ดฝาผนังให้สะอาดไม่มีหยักใยอ่ารุงรัง มันดูแลความสะอาดห้องครัวอ่าหรือบริเวณที่ใช้ประกอบอาหารอย่างสม่ำเสมอถ้าครัวของเรานะครับทำกับข้าวกินเป็นประจำอ่าเป็นประจำแล้วก็ทำความสะอาดทุกครั้งเศษอาหารเศษผักเผือกที่เราหั่นเสร็จแล้วใส่ถุงนำไปทิ้งถังขยะให้ให้ทุกวันเลยนะครับ อ่ารอบๆบ้านทีนี้มาพูดถึงอ่าการจัดสิ่งแวดล้อมในโรงเรียนอ่าหลังจากที่เราทำที่บ้านเสร็จแล้วอ่าทีนี้มาดูการจัดสิ่งแวดล้อมในโรงเรียนบ้างอ่าคุณครูประจำชั้นก็จะมีเวรอ่ามีเวรจัดเวรให้เราเนี่ยมาทำความสะอาดวันจันทร์เวรใครวันอังคารวันพฤหัสวันพุธวันพฤหัสวันศุกร์อ่าก็จัดเวรจัดเวรสลับกันอย่างน้อยคนหนึ่งก็ทำเวรอ่าเป็นมีหน้าที่ทำเวรที่โรงเรียนหนึ่งวันอ่าพอเรามาถึงโรงเรียนก็ต้องดูอะไรบ้างครับอ่าดูแล อ่าดูแลความสะอาดของห้องเรียนอยู่สม่ำเสมอจัดโต๊ะให้เป็นระเบียบอ่าเก้าอี้ให้เป็นระเบียบอ่ายิ่งทุกวันนี้นะครับก็ต้องมีการฉีดอ่าการฉีดแอลกอฮอล์การฉีดโต๊ะแอลกอฮอล์อ่าเพื่อล้างมือตามสถานที่ต่างๆอ่าตาม เอ่อที่ล้างมือก็จะมีเจลแอลกอฮอล์ไว้ให้นักเรียนล้างมือแล้วก็ล้างน้ำอ่าล้างมือบ่อยๆอ่าทุกวันนะครับ อ่าช่วยกันจัดอ่านี่ดอกไม้ไม่มีนะครับอ่าช่วยกันเก็บอ่านี่ก็เล็กๆน้อยๆนะครับอ่าทำในห้องเรียน อ่าในบริเวณ เศษในบริเวณโรงอาหารอ่าจานที่เรารับประทานอาหารเสร็จอาจจะมีเศษมีอะไรก็จะแบ่ง ทางโรงเรียนก็จะมีการจัด ถังไว้ให้เศษใช้เศษข้าวที่เรากินเหลือเศษอาหารที่เรากินเหลือเราก็ใช้เขี่ยเขี่ยแล้วก็วางไว้อีกจานหนึ่งช้อนอีกจานหนึ่งช้อนอีกกระมังหนึ่งจานช้อนถ้วยอาจจะแบ่งให้นักเรียนวางให้ถูกต้องเพราะฉะนั้นนักเรียนต้องดูให้ดีอ่าโอเคนะครับในเรื่องของโรงเรียนต่อมา สวนสัตว์หน้าหนึ่งร้อยแปดสิบสี่นะครับอ่าสวนสาธารณะการดูแลรักษานี่ก็ไม่ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ก็จะมีเจ้าหน้าที่อยู่นะครับอ่าเจ้าหน้าที่อยู่ อ่ะให้เรียนดูหน้าหนึ่งร้อยแปดสิบห้าอ่าให้นักเรียนตรงนี้กิจกรรมที่สองนะครับหน้าหนึ่งร้อยแปดสิบห้าให้นักเรียนทำตรงนี้เลยอ่าบทนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายให้พวกเราเอ่อติ๊กถูกในหน้าหนึ่งร้อยแปดสิบห้านะครับ อ่าหน้าหนึ่งร้อยแปดสิบห้าแล้วก็เปิดหน้าต่อไป อ่านักเรียน ลองทำแบบฝึกหัด สิบข้อนะครับหน้าหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดอ่านักเรียนทำหน้าหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดอาจจะมีข้อสอบออกนะครับใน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 ท้ายบทเนี่ยสิบข้อนี้นะครับอ่าลองทำดู อ่าลองทำดูนะครับสิบข้อนี้ ส่วนบทที่ สิบเอ็ด นะครับ ก็จะเจอกันในคลาสเออในห้องเรียนนะครับอ่าส่วนมากก็จะมาแล้วครูก็จะพูดในเรื่องของอ่าสภาวะอารมณ์ไปบ้างแล้ว อ่าโอเคครับไม่ยากนะครับ อารมณ์ต่างๆ อารมณ์ดีใจ อ่าอารมณ์หงุดหงิดอ่าหลักๆเลยก็จะแบ่งออกเป็นสอง สองเอ่อลักษณะคืออารมณ์ทางบวก อารมณ์ทางลบอ่าอารมณ์ทางบวก อารมณ์ทางลบเป็นยังไงเอ่อการเครียดเครียดเครียดครูใกล้จะสอบแล้วใกล้จะสอบแล้วเครียดมากเลยนี่เป็นอารมณ์อะไร ทางบวกหรือลบครับ อ่าเป็นอารมณ์ทางลบ อารมณ์ทางบวกมีอะไรบ้างอ่ะอย่างเช่นดีใจอ่าดีใจชอบใจสอบได้ที่หนึ่งโอ้ดีใจเกิดความแบบโอ้ทำให้เราแบบสบายใจเฮ้ยเราสอบได้ที่หนึ่งเออเราสอบได้เลขตัวเดียวอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นนี่คือ ยกตัวอย่างง่ายนะครับยกตัวอย่างสั้นๆโอเคนะครับอ่าคลิปสำหรับวันนี้เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันขอให้พวกเราตั้งใจสอบนะครับอ่าแล้วกลับมาพบกันใหม่โอเคนะครับสวัสดีครับ